ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง AS และก็ NA นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น AS นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะสวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนจัดฝูงอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ถอดอุปกรณ์ให้หมดทุกตัวก่อนนะครับแล้วค่อยมาจัดใหม่นะเพราะว่า เราจะได้บริหารถูกนะครับว่าควรใส่ตรงไหนนะ แล้วก็ตัวหลักนะครับก็แนะนำนะครับ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์จริงๆถอดได้ถอดเลยครับ ยกเว้นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับที่ควรใส่นะครับก็เป็นอุปกรณ์ธาตุนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นหมวกนะครับ ให้ค่าเยอะมากนะ 6,294 นะครับ สิ่งที่ได้ครับเลือด500กว่าๆนะแล้วก็ธาตุอ่อนเกือบ150นะครับ ถ้าเทียบกับอุปกรณ์ปกติที่เราใช้อยู่นะ เนี่ยระดับสีม่วงครับ ให้พลังแค่ 1,173 นะครับนี่ระดับสีม่วงเหมือนกันนะ ดังนั้นนะ อุปกรณ์พวกธาตุครับ ดีกว่านะ แล้วก็การจัดฝูงนะครับ ควรจัดดาวที่3ก่อนนะเพราะว่าจะให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เหมือนเดิมครับดาวที่3ครับเขาต้องการพลังโจมตีนะครับก็ต้องใส่ดาบหรือ สร้อยนะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้ครบ350อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องการเกราะนะครับถึง100อันนี้ต้องการค่าเจาะเกราะนะครับถึง100แล้วก็สุดท้ายครับ ต้องการค่าเลือดนะครับถึง 1,600 นะมันก็เหมือนดาวที่1นะแค่ปรับเปลี่ยนย้ายไปนะครับแนะนำนะทำดาวที่3ก่อนโอเค สิ่งที่ต้องมีครับ1อุปกรณ์2ค้อนนะครับ3ลูกแก้วนะครับ3อย่างนี้ครับต้องมี เดี๋ยวเราขอดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับก็อุปกรณ์พวกนี้นะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องอัพนะ นี่ครับก็สิ่งที่จะต้องใช้นะครับอุปกรณ์เซตนี้ครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเป็นเซตๆนะ นี่ครับอุปกรณ์เซตนี้นะ แล้วก็อีก1เซตครับ เซตนี้ครับ ไม่ว่าเซตที่ 1 หรือเซตที่ 2 ครับ ระดับสีฟ้า ระดับสีม่วง หรือระดับสีทองครับ ใช้ได้หมดเลย โอเคครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ก่อนหน้านี้นะครับ กิจกรรมที่เพิ่งจบไปนะ ก็จะแจกกล่อง 2 กล่องนะครับ กล่องนี้เลยครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ครับว่ากล่องนี้ทำอะไรครับ กล่องนี้ครับเป็นกล่องอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงระดับสีม่วง ซึ่ง มันให้มา2กล่องเพราะว่า สำหรับสายฟรีอ่ะ อุปกรณ์เกราะกับเจาะเกราะนะครับมันมีค่า สูงสุดที่ 24.5 ไม่ถึง 25 ครับเมื่อใส่ครบ 4 ชิ้นมันให้ค่าไม่ถึง 100 นะครับดังนั้นน่ะ เขาเลยแจกมา2กล่องเพื่อให้เราเปิดเอาเกราะ กับสร้อยนะครับ เพื่อมาจัดฝูง เดี๋ยวผมนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ย 24.9 นะครับใส่ทั้งหมด 4 ชิ้นมันก็ได้ 99.9 นะซึ่งมันไม่ครบ 100 เกราะก็เหมือนกันครับ อุ้ยไม่มีอ่ะ แต่ผมจำได้นะว่ามัน 24.9 เหมือนกันเลยครับดังนั้นอ่ะ 2 ชิ้นนั้นก็คือ เปิดเกราะม่วงกับสร้อยม่วงนะครับเพื่อเอามาจัดฝูงต่อไปครับเรามาจัดฝูง ก็อย่างที่บอกครับ แนะนำครับ จัดฝูงที่ 3 ก่อน เราสวมใส่อุปกรณ์แล้วครับแล้วเราก็เข้ามาดูครับว่าใกล้ครบหรือยังใส่ให้มันพอดีพอดีนะครับอย่าให้มันเลยมากเพราะว่า อุปกรณ์นะครับที่เหลือเราจะได้เอาไปจัดฝูงอื่นต่อขอดูแป๊บนึงนะครับก็จะมีเปียโกฟอร์ด แมว แล้วก็ อาโปนะครับโอเค4ตัวนี้เริ่มจาก 2 ตัวนี้ก่อนครับ สายโจมตีใช่ไหม โอเคครับเราน่าจะต้องทำของม่วงนะเยอะเลยครับ แต่ของม่วงเรามีอยู่นะ ใส่ไปก่อนครับ2อันครับใส่ไปก่อนครับ2ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราใส่2ชิ้นเราได้เท่าไหร่นะ มันได้91 183ขาดเยอะเลยนะ ต้องการ350ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูฝูงนี้ก่อนครับ378โอเคครับของม่วงไว้ ฝูงไฟแล้วกันนะครับเพราะว่าของม่วงมันได้ค่อนข้างเยอะกว่านะนี่ครับ128ดังนั้นนะเดี๋ยวเราทำอีก2ชิ้นนะครับ อัปเกรดครับ ของเยอะครับไม่ต้องห่วง อัพไปเลยครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับในการทำนะ ถามว่าคุ้มไหมกับพลังที่ได้มาครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ อีกหนึ่งครั้งก็เลเวล 80 ละ โอเค อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อัปเกรด พัฒนาได้เปล่าวะ เพราะเราเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วง จัดไป นะครับ อัปเกรดรัวๆเลยครับ เวล 70 ละ โอเคครับ ทีนี้ก็มาจัดกันต่อ โอเค เลเวล 80 สวมใส่ อีกหนึ่งตัวเป็นอาโป เลเวล 80 สวมใส่ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ครบแล้วเหรอ 350 94 เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ 94 364 นะครับ เกินมานะครับ เกินมานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าพอดี เดี๋ยวถ้าไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาของม่วงนะครับ ถอดแล้วก็เราเอาของฟ้ามาแทนนะ เดี๋ยวขอดูของฟ้าก่อนแล้วกัน ของฟ้านี่มันเท่าไหร่อ่ะ 74 อ๋อ เฮ้ย แต่เรามีของม่วงอีก 3 ชิ้นนะ น่าจะพออยู่นะครับ ต่อไปครับ เราไปฝูงอื่นก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำดาวที่1นะครับ เพราะว่าดาวที่1มันได้พลังน้อยกว่านะ ก็ต่อไปครับ เป็นฝูงดิน มีสโนว์ มังกร ปัตตภี แล้วก็โลโล่เนี่ยครับ โอเค จำไว้ก่อนสิตัวนี้ รู้สึกว่าต้องการเจาะเกราะใช่ไหม สโนว์ควีน วิสร้อยม่วงอย่างเยอะเลยครับ เนี่ยครับ จำเป็นต้องใส่สร้อยม่วง นี่ครับ เห็นไหม 34 24.9 หัวจะปวด สวมใส่ไป มังกร สวมใส่ไป โลโล่ 70 แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวนี้ครับ ใส่ของ นี่เห็นไหม 24.9 เหมือนกันครับ แต่ว่าของม่วงพลังโจมตีนะครับ เยอะกว่า จัดไปครับ เดี๋ยว อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราขาดเท่าไหร่นะ นี่ครับ ขาดอยู่ 18 เดี๋ยวเราอัพสีฟ้าแล้วกันนะครับ อัปเกรดสีฟ้า นี่ครับพอดีเลยเห็นไหม เป๊ะๆเลยนะครับ บวกลบก็ไม่เยอะนะครับ เราจะได้ไม่เปลืองไอเทมในการอัปเกรดนะครับ ต่อไปครับ ฝูงธาตุไฟต้องการเกราะ100นะครับ มี เกนบุ ราชา นก แล้วก็พูด โอเคครับ 4 ตัวนี้ หาก่อน เกนบุ เกราะใช่ไหม อ่ะ มีเกราะม่วงอยู่นะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้ตันเลยนะครับ สวมใส่ไปก่อนแล้วก็อัปเกรด โอเคครับ เลเวล 100 แล้ว เราได้ค่าเกราะมา 34 ขาดอีก 76 น่าจะประมาณ 22 ใช่ไหม อีก 3 อันก็อันละ 22 โอเคครับ ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับ 20 ไม่ได้วะ สวมใส่ไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ 76 สิ มัน 66 เดี๋ยวเราดูครับว่าพอหรือเปล่านะ ถ้าเราใส่เกราะสีฟ้านะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะ เกนบุ เตโช นกฮูก แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น ตัวไหนแล้วอ่ะ โอเคครับ นี่ สวมใส่ ขาดเท่าไหร่เอ่ย ขาดอยู่ 3 หน่วย แสดงว่าต้องมีเกราะฟรีสีม่วงอีก 1 ชิ้นนะครับ โอเค ถอดไปครับ แล้วเราใส่เกราะสีม่วงนะครับ สวมใส่ อัปเกรด นี่ครับ เห็นไหม คือต้องมีเกราะสีม่วงอีก 1 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวเราขอดูเกราะม่วงครับ เกราะม่วงมันได้เท่ากันหรือเปล่าอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เกราะม่วงมันได้เยอะกว่านี่ใช่ไหม มันได้ 24 ใช่ไหม อัปเกรด ใช่ๆ ระดับสีม่วงมันได้ 24.5 เออ ผมจำได้ โอเคครับ ได้ละ เห็นไหม แต่เราเผลออัพไม่สุดแล้วไง โอเคครับ ไม่เป็นไร เผื่อๆนะ เผื่ออนาคตนะครับ เสร็จแล้วนะ ฝูงธาตุไฟ สุดท้ายครับ ฝูงธาตุลม เขาต้องการเลือดใช่ไหม 1,600 ถือว่าน้อยกว่าฝูงนี้นะครับ ดังนั้นอะเราใส่ของไม่ต้องดีมากนะ ก็จะมีเซริล บิด เสียดายนะบิดอยู่ฝูงนี้นะ จริงๆบิดควรพาไปไว้ฝูงธาตุดินนะ อนาคตเดี๋ยวค่อยสลับแล้วกัน รถแล้วก็วายโยนะ โอเคครับ เริ่มจากเซริลก่อนครับ เลือดใช่ไหม หมวก โอเคครับ เรามีหมวกม่วงนะ สวมใส่ไปเลยครับ 1 ชิ้นพอนะ แล้วก็อีก 1 ชิ้นครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปไว้ในฝูงธาตุน้ำนะ อันนี้อัปเกรดก่อนครับ โอเค บิด เอาของดีใส่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็รถของเกลือ อีก 1 ตัวก็เป็นวายโย สวมใส่ เดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่าเราขาดเท่าไหร่ ขาดอยู่ อุ๊ย ขาดแค่100เองเห็นไหม เฮ้ย จริงๆเราใส่ของกากก็ได้นะ เดี๋ยวนะ หมวกม่วงเราไม่ต้องใส่ก็ได้อะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าหมวกม่วงอยู่ไหน บิดใช่ไหม บิด ถอดเลยก็ได้นะ ใส่ของกากก็ได้ เนี่ย สวมใส่ เห็นไหม ถ้าเราไม่พอครับ เราหาเกราะมาใส่ครับ นี่ครับ เกราะกากๆก็มีเนาะ เดี๋ยวเราใส่ไปครับ เนี่ย เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ น่าจะพอแล้วแหละ ก็ต่อไปครับ เป็นค่าเจาะเกราะเนาะ ก็ใส่เจาะเกราะ 84 ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะ ต้องมีสีม่วงอีก1ชิ้นนะครับ อัปเกรดไปเลย สวมใส่แล้วก็อัปเกรดนะครับโอเคครับ 24.9 นะครับ เซริล บิด ผมใส่ แล้วก็อีก1ตัวเป็นรถ ผมใส่ ตัวสุดท้ายครับ วายโย ใส่สีม่วงเลยแล้วกัน แล้วก็อัปเกรดให้มันครับ โอเคครับ ครบแล้วนะ ฝูงต่อไปครับ เอาฝูงง่ายๆก่อนนะ เกราะครับ มังกร ใส่เกราะให้มันหน่อย เกราะม่วงมีไหมเอ่ย ไม่มีครับ เราใส่ของดีให้เลยแล้วกัน สวมใส่ แล้วก็ ตอนนี้ครับ สวมใส่ โลโล่ ไม่ใช่สิ ขอตัวนี้ก่อนนะ สโนว์ควีน เวล70สวมใส่ ขอดูแป๊บนึงนะครับ ขาดเท่าไหร่ ขาดอีก10หน่วยใช่ไหม โลโล่ น่าจะได้นะ เฮ้ย ขาดนิดเดียวว่ะ ถอดดีกว่า ถอดดีกว่า ของไม่ดีนะครับ อันนี้เลยละกัน สวมใส่ แล้วก็อัปเกรดให้มันครับ เห็นไหม 15 เลยนะ โอเคครับ ก็เหลืออีก2ฝูงนะ เป็นฝูงธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับ ขอธาตุน้ำก่อนละกัน โอเคครับ ธาตุน้ำ หมวกครับ อันดับแรก เฮ้ย เดี๋ยวดิ หมวกอันนี้ไม่ได้ดิ แป๊บนึงนะ อ๋อ ได้ ขอโทษ ขอโทษ ลืมไปว่าเรามีหมวกพิเศษอยู่ โอเคครับ ใส่ได้นะ ต้องขอโทษด้วยครับ เราลืมไปว่าเรามีหมวกพิเศษใส่ตัวหลักอยู่ ตัวต่อไปครับ เบียโกะ หมวก อีก2ตัว แมวกับอาโปเนี่ยครับ หมวก สวมใส่ อัปเกรดให้มัน แล้วก็อีก1ตัว ก็เป็นหมวกเหมือนกัน อัปเกรด ขอดูแป๊บนึงครับว่าเราขาดเท่าไหร่ ขาดอยู่ 400 ใช่ไหม 400 ก็ใส่เกราะครับ 56 เกราะเรามีอันเดียวซะด้วยสิ โอเคครับ สวมใส่ไป อัปเกรด โอเค อัปเกรดแค่เวล6 65 ก็พอ ที่เหลือเดี๋ยวเราไปอัพหมวกดีกว่านะ หมวกมันได้ HP เยอะกว่านะครับ แมว อัปเกรดหมวกนี้เลยครับ เพราะว่าเป็นระดับสีม่วง ขาดอีกเท่าไหร่ อีก200ใช่ไหม ไม่เยอะแล้วนะครับ อัปเกรด อัพให้แม็กไปเลย โอเคครับ 378 อัปเกรดครับ ขอดูแป๊บนึงครับ ขาดเยอะไหม โอ้ย ก็ได้อยู่นะ อัปเกรด น่าจะไม่เยอะละ 100 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเห็นเกราะอยู่นะ สวมใส่ ไม่มีใช่ไหม ใส่เกราะกากๆไปแล้วกัน แล้วก็อัปเกรด นะ โอเคครับ ถึงละ โอ้ได้พลังมาเยอะอยู่นะ 2,000 กว่านะครับ ฝูงสุดท้ายครับ ฝูงธาตุไฟ โอเคครับ เกนบุ หาดาบใส่ให้มันก่อน ปราด สวมใส่ อัปเกรดให้มัน โอเคครับ ใช้เทมเยอะอยู่นะ บอกตรงๆครับว่าใช้เทมกับทองเยอะมากนะครับ 80 ละ ได้มาเท่าไหร่ 220 ขาดอยู่ 158 นะ เราใส่ไปแค่2อันใช่ไหม อีก2ตัว สวมใส่ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ของม่วงสวมใส่ อัปเกรด เรามีสร้อยอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราอัพพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกนิด ขาดอยู่ เฮ้ย ขาดอยู่นิดเดียวอะ ขาดอยู่นิดเดียวครับ ใส่สร้อยก็ได้ ใส่สร้อยกากๆไปครับ แล้วก็อัปเกรดให้มันนิดนึง โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะ ที่เหลือก็ตัวหลักนะครับ สวมใส่ไปครับ สวมใส่ เกราะ เรามีเกราะทองนะ แล้วก็อันนี้ของทอง เกราะทองนี่เรามี ไม่พอว่ะ เดี๋ยวขอไปแลกนิดนึงนะ อย่างน้อยเวล8 90กำลังดีนะ โหมดโบราณ มีหรือเปล่า ว้าย ไม่มีด้วย เสียดายว่ะ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการจัดฝูงอุปกรณ์นะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดาบเหล็กชั้นสูงนะ หรือลูกแก้วสีทองนะครับ มาปลดล็อกเลเวลนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ สำหรับผมผมมองว่านะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ